หก สารอาหารที่จะช่วยพวกเราฟื้นฟูร่างกายหลังจากหายจากโควิดนะคะ ไม่เฉพาะแต่โควิดนะ หายจากอาการป่วยจากทุกๆโรคเช่นเดียวกันนะคะ ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่กานต์มี หก สารอาหารนะที่จะช่วยพวกเราฟื้นฟูร่างกาย หลังจากหายจากอาการของโควิดนะคะ ซึ่งณขณะนี้นะมีการระบาดของโควิดนะสายพันธุ์ล่าสุดคือโอมิครอนนะกระจายแบบว่ามีการแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย จนหลายๆคนคิดว่าอันนี้คือการแบบสร้างภูมิคุ้มกันหมู่หรือเปล่า อย่าเพิ่งประมาทนะคะสำหรับสายพันธุ์โอมิครอนนะถึงแม้อาการจะไม่รุนแรงนะคะ แต่คำว่าอาการไม่รุนแรงมันไม่ได้เกิดกับทุกๆคนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนที่มีร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้วนะคะ ภูมิคุ้มกันต่ำอยู่แล้ว แล้วติดเชื้อเจ้าโอมิครอนเข้าไปนะคะ หรือไม่ก็โควิดสายพันธุ์อื่นๆนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีอาการรุนแรงได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาท แล้วก็การฉีดวัคซีนก็ยังจำเป็นอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะกับอาหารนะคะที่จะช่วยพวกเราเนี่ยฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่หายจากการติดเชื้อโควิดนะคะ หรือหายจากการติดเชื้อโรคอื่นๆนะก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปดูกันเลยนะคะ กับสารอาหารชนิดที่หนึ่งนะก็คือวิตามิน บี นะคะ วิตามิน บี เนี่ยสรรพคุณของมันนะก็คือช่วยรักษาระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เม็ดเลือดขาวมีหน้าที่จับเชื้อโรคกินนะคะ หรือว่ากำจัดเชื้อโรคนั่นเอง ซึ่งวิตามิน บี เนี่ยจะไปเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวนะคะ หรือว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานั่นเองนะคะ วิตามิน บี สามารถได้จากอาหารนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถที่จะสร้างวิตามินได้เองนะคะ อาหารที่มีวิตามิน บี สูงๆนะก็คือเนื้อสัตว์นม ไข่ ข้าวกล้อง ข้าวไรเบอรี่นะคะ อาหารกลุ่มนี้จะมีวิตามิน บี ที่สูงนะคะ และถ้าหากว่าใครที่รู้สึกว่าทานอาหารเหล่านี้ได้น้อย ก็อาจจะทานเป็นวิตามิน บี เสริมก็ได้นะคะ ซึ่งแนะนำเป็นวิตามิน บี รวม หรือว่าวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมาถึงสารอาหารชนิดที่สองนะที่จะช่วยพวกเราให้ฟื้นฟูร่างกายหลังจากหายจากโควิดนะให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น กลับมาทำงานหรือว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือวิตามินซีนะคะ วิตามินซีเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะคะ ที่เรารู้กันส่วนใหญ่ก็คือช่วยป้องกันอาการหวัดนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะ และที่สำคัญก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวได้เช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะ อันนี้เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆ ในขณะที่เราก่อนป่วย ขณะป่วย หรือว่าหลังป่วยนะคะ วิตามินซีเนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างเองได้นะคะ ก็จะต้องรับจากอาหารที่ทานเข้าไปนะ ถ้าหากว่าใครที่อยากได้ วิตามินซีจากอาหารมากๆก็จะต้องทานผักแล้วก็ผลไม้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะในกลุ่มผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆนะอย่างเช่นมะขามป้อมนะคะฝรั่งส้มนะคะผลไม้สามอย่างนี้นะจะให้วิตามินซีที่สูงมากๆนะคะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวที่จะเป็นตัวช่วยในการกำจัดเชื้อโรคได้ด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะมาถึงสารอาหารชนิดที่สามนะคะก็คือวิตามินดีนะคะวิตามินดีนะดีสมชื่อเลยนะคะวิตามินดีมีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะซึ่งในวิตามินดีเนี่ยถ้าหากว่าในส่วนของอาหารนะคะก็จะอยู่ในพวกนมไข่แดงแล้วก็เห็ดต่างๆนะคะอย่างหนึ่งก็คือร่างกายของเราสามารถที่จะสังเคราะห์วิตามินดีได้ด้วยนะคะโดยการที่เราเนี่ยพาตัวเองออกไปโดนแดดนะคะเน้นว่าควรจะใช้เวลาสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยที่ไม่ต้องทากันแดดนะคะก็เลยแนะนำว่าควรจะเป็นแดดเช้านะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นแดดเที่ยงแดดบ่ายเนี่ยมันอาจจะทำให้ร่างกายของเราหรือว่าผิวของเราเนี่ยไหม้ได้หรือว่าเบิร์นได้นะคะให้แนะนำว่าเป็นแดดเช้าตอนช่วงสักประมาณ เจ็ดถึงแปด โมงนะคะวันละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์วิตามินดีนะคะออกมาได้นะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกระดูกนะคะวิตามินดีเนี่ยมีผลวิจัยที่ยืนยันชัดเจนเลยคนที่ติดเชื้อโควิดส่วนใหญ่นะจะมีระดับวิตามินดีที่ต่ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการสรุปเบื้องต้นนะคะว่าวิตามินดีมีผลในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อโควิดได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเวลาว่างพาตัวเองออกไปโดนแดดตอนเช้าสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะช่วยนะคะในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและความแข็งแรงของกระดูกด้วยนะคะถึงสารอาหารชนิดที่สี่นะคะซึ่งจำเป็นมากๆเลยสำหรับที่จะเป็นตัวช่วยพวกเราในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงได้เร็ววันยิ่งขึ้นหลังจากที่เราหายจากโควิดนะคะก็คือซิงค์หรือว่าสังกะสีนั่นเองนะคะซิงค์หรือสังกะสีนะจะมีเยอะในกลุ่มอาหารทะเลนะคะอย่างเช่นหอยนางรมแล้วก็ไข่แดงนะคะซึ่งในอาหารกลุ่มนี้จะมีสรรพคุณในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายเช่นเดียวกันนะคะและมีผลในเรื่องของการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทให้ทำงานได้ตามปกตินะคะเป็นที่รู้กันว่าถ้าหากว่ามีการติดเชื้อโควิดนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะคะซึ่งซิงค์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการปรับการรับรสแล้วก็การรับกลิ่นเกี่ยวกับระบบประสาทต่างๆของเราเนี่ยให้กลับคืนสู่สภาพปกติให้เร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะซิงค์ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะมีในหอยนางรมแล้วก็ไข่แดงนะคะอาหารกลุ่มที่ห้านะคะที่จะช่วยพวกเราในการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอย่างเร็ววันนะคะก็คือโอเมก้าสามนะคะโอเมก้าสามเนี่ยมีความจำเป็นกับร่างกายของเรานะคะก็คือเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมันเลวในเลือดแล้วก็เพิ่มไขมันดีในเลือดของเรานะคะก็คือลด แอล ดี แอล แล้วก็เพิ่ม เอช ดี แอล นั่นเองนะคะและที่สำคัญโอเมก้าสามจะช่วยลดในเรื่องของการอักเสบได้นะคะอันนี้เนี่ย สืบเนื่องจากถ้าหากว่าเรามีอาการติดโควิดนะคะและหายแล้วนะมันจะมีอาการที่เรียกว่าอาการลองโควิดซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราหายจากโควิดไปแล้วสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะอาจจะเกิดการอักเสบระลอกใหญ่หรือว่า cytokine storm นะคะก็คือเป็นพายุของการอักเสบอีกรอบรอบหนึ่งหลังจากที่เราหายจากการติดเชื้อโควิดรอบแรกไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะคล้ายๆกับเป็น after shock นะซึ่งถ้าหากว่าเรามีระดับโอเมก้าสามหรือว่าเราทานอาหารที่มีโอเมก้าสามเข้าไปเยอะๆก็จะช่วยลดการอักเสบลดความรุนแรงของการอักเสบที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะในส่วนของอาหารที่มันมีโอเมก้าสามเยอะๆนะคะก็คืออาหารกลุ่มปลาทะเลน้ำลึกต่างๆนะคะปลาซาดีนปลาแซลมอนนะคะหรือว่าถ้าหากว่าใครที่แบบว่าทานเมนูปลาได้น้อยอยากจะเสริมเพิ่มขึ้นก็อาจจะทานเป็นน้ำมันปลาหรือว่า fish oil ก็ได้นะคะในส่วนของเมนูปลานะคะแนะนำนะให้พวกเราพยายามทานเมนูปลาให้ได้อาทิตย์หนึ่งสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็มีระดับโอเมก้าสามที่เหมาะสมกับร่างกายของเราให้เราสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายนะกับสารอาหารชนิดที่หกนะคะที่อยากให้พวกเราทานเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายนะไม่ว่าจะเป็นหลังจากหายจากโควิดหรือว่าหายจากโรคอื่นๆนะคะถ้าอยากกลับมาแข็งแรงเร็วๆกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติได้อย่างรวดเร็วนะคะนะสารอาหารชนิดนี้จำเป็นมากๆเลยก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะโปรตีนจะได้จากเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วธัญพืชต่างๆนะคะซึ่งเจ้าตัวโปรตีนเนี่ย บทบาทสำคัญสำคัญของเขาก็คือช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะอันนี้ก็จำเป็นมากๆเลยนะหลังจากที่ว่าใครที่หายจากโควิดหรือว่าหายจากอาการป่วยหนักๆต้องนอนโรงพยาบาลนานๆแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเน้นย้ำว่าควรจะทานโปรตีนให้เพียงพอนะคะอาจจะประมาณหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคะก็จะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือถ้าหากว่าใครทานได้เยอะกว่านั้นก็จะเป็นผลดีกับร่างกายนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่กานต์จะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับหกสารอาหารที่จะช่วยพวกเราเนี่ยฟื้นฟูร่างกายนะคะหลังจากหายจากโควิดนะหรือไม่ก็หายจากอาการป่วยหนักๆอะไรอย่างนี้นะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะคะหนึ่งวิตามิน บี นะคะอันนี้นะอยู่ในเนื้อสัตว์นมไข่ข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะคะสองวิตามินซีรวมอยู่ในผักผลไม้ต่างๆนะคะนะถ้าหากว่าให้สูงมากๆในส่วนของวิตามินซีนะคะก็คือมะขามป้อมฝรั่งส้มนะคะอันนี้นะเลือกทานกลุ่มนี้จะได้วิตามินซีมากๆเลยนะคะสามวิตามินดีอันนี้พิเศษนิดนึงก็คือร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์เองได้ด้วยนะคะแต่ในส่วนของอาหารก็คืออยู่ในนมอยู่ในไข่แดงอยู่ในเห็ดนะคะและในเรื่องของการสังเคราะห์วิตามินดีจากร่างกายของเราเองก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยพาตัวเองไปโดนแดดตอนเช้านะคะอาจจะเป็นแดดเจ็ดโมงก็ได้แดดแปดโมงก็ได้นะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์วิตามินดีออกมาได้ด้วยนะคะวิตามินดีจำเป็นเพราะมีการวิจัยที่ยืนยันแล้วว่ากลุ่มคนที่ติดเชื้อโควิดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีระดับวิตามินดีที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นวิตามินดีจำเป็นมากๆเลยในช่วงที่โควิดระบาดนะคะ ถัดมาก็คือสารอาหารชนิดที่สี่ก็คือซิงค์หรือว่าสังกะสีนั่นเองนะคะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ปรับการทำงานของระบบประสาทของเราเนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางเร็วขึ้นนะคนที่มีปัญหาจมูกไม่รับกลิ่นลิ้นไม่รับรสนะคะ แนะนำเลยนะคะซิงค์หนึ่งเม็ดวันละหนึ่งครั้งนะคะ จะช่วยให้การทำงานหรือว่าการรับรสต่างๆของเราเนี่ยมันกลับมาอย่างเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ สารอาหารชนิดที่ห้านะคะก็คือโอเมก้าสามนะคะโอเมก้าสามช่วยลดระดับไขมันในเลือดไหลเวียนเลือดในร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่มีไขมันไปอุดตัน เมื่อนั้นร่างกายของเราก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ และสุดท้ายอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ อันที่หกนะก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ โปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ อาหารโปรตีนอยู่ในเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วธัญพืชต่างๆนะคะ เพื่อจะได้ช่วยฟื้นฟูร่างกายเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้อย่างรวดเร็วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ